สำหรับตอนนี้นะครับ รถไฟลาวจีนก็กำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนไทยคนลาวแล้วก็นักท่องเที่ยว ทาง LT Vision ก็จะขอนำเสนอเป็นคู่มือเบื้องต้นสั้นๆนะครับสำหรับการนั่งรถไฟข้ามประเทศ ลาว จีน นครหลวงเวียงจันทน์คุนหมิงครับ ซึ่งค่าตั๋วก็อยู่ที่ 1 ล้านกีบใช้เวลา 10 ชั่วโมงครึ่ง นับตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดการเดินรถไฟโดยสารข้ามประเทศ จากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีคุนหมิงใต้วันละ1เที่ยวไปกลับ โดยบริษัทรถไฟลาวจีนแจ้งครับว่ามีรถไฟ 2 ขบวนที่วิ่งข้ามประเทศก็คือขบวนรถไฟล้านช้าง D888 นครหลวงเวียงจันทน์คุนหมิง และขบวนรถไฟฟูซิ่ง D887 คุนหมิงนครหลวงเวียงจันทน์รถไฟข้ามประเทศขบวนละ 252 ที่นั่งใช้เวลาเดินทาง 10 ชั่วโมงครึ่ง รวมเวลาที่ต้องยื่นเอกสารเข้าประเทศ และรถไฟจอดรับส่งเพียง 8 สถานี จอดสถานีที่ฝั่งลาวครับ ก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ วังเวียง หลวงพระบาง บ่อเต็น และจอดที่สถานีฝั่งจีนก็คือบ่อหาน 12 ปันนา ฝูเออร์ คุนหมิงใต้ ก่อนการเดินทางคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับก็คือ 1. ยื่นขอวีซ่าไปที่ประเทศจีนที่สถานทูตจีนในสปป.ลาว โดยใช้เวลาประมาณ 4 วัน 2. การขอวีซ่าต้องแจ้งรายละเอียดแผนการจะไปพักอยู่สถานที่ใดในประเทศจีน 3. เตรียมพาสปอร์ตรูปถ่าย 4x6 จำนวน 2 ใบ และ 4. ค่าบริการออกวีซ่า 15 ดอลลาร์ต่อคน สำหรับการจองตั๋วรถไฟก็คือจองผ่านแอป LCR Ticket App ซึ่งชำระเงินผ่านบัตร Union Pay Visa WeChat หรือ Alipay ค่าตั๋วรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์คุนหมิงใต้ ราคาอยู่ที่ 1,192,000 กีบ และตอนนี้ครับสามารถจองได้แล้วนะครับ สามารถไปรับตั๋วได้ที่ศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ หรือสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ก่อนออกเดินทาง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าว CRI